แสดงชายคะถ้าเหงื่อออกแล้วเสื้อเปียกโดนทำโทษนะคะ
ฉากไงในฉาก
นี่นี่นี่
นอนเต็มอิ่มแล้วเนาะ
เออพี่อู๋เขาให้ขึ้น title คู่แล้วนะ
title คู่
คู่กัฟเลยนะ
จริงเหรอ
จริงทุกคนคือจะมีลูกคู่จะมีคู่พุทธที่คู่กับไมกี้หมด
เออชื่อแกชื่อคนอื่นแล้วก็ดีดคนอื่นออกเป็นชื่อคนอื่นแล้วก็ชื่อแก
โป๊ะ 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 ทำไมกูต้องมาเป็น
ซื้อไหมคะ ซื้อไหมคะ
คุณเข้าใจผมเนี่ย
เราเราสั่นฝึก
ไม่เป็นไรวันนี้ต้องปิดตัวทั้งคู่แล้วค่ะพี่
เดี๋ยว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  ได้ข่าวว่ายังออกป่ากันอยู่
สาวเวียงดิ
มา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 
เรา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 
ไอ้มือเอ้ยเสียงเบา
เสียงเบา
แป๊บแจกซองพอเข้ามาแจกซองนะครับ ยังไม่พอค่ะเล่นหน่อย
ไม่พอไม่พอ มาอีกมาอีกพวกเราต้องได้
คิว
แก้วเนี้ย ผมขอตั้งชื่อเมนูว่า โซดาน้ำผึ้งมะนาวไบคอน
มีใบคอนด้วย
รักที่สุดจุ๊บจุ๊บ
เอ่อวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในที่นี้ด้วยนะ ค่ำคืนนี้ก็ยังอีกยาวไปนะครับผมบทเพลงต่อไปก็ขอมอบให้กับคนที่กำลังมีความรักนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ รอผมมาแล้ว
รอดูแล้วแบบคุณพูดอยู่ไง ต่อต่อยังไงต่อ
แล้วก็มอบให้กับสำหรับคนมีความรักนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันดีนะมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็มีครอบครัว
คือถ้าทุกคนกลับบ้านดึกก็มึงคง
ลออจันทร์เล่นดีมากครับ
ท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะครับผม ยกมาทั้งหมดยกมาทั้งอันเลย
นี่มันนักดนตรีเหรอ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับวันนี้รู้สึกไงบ้างมากองลออจันทร์เป็นครั้งที่สองแล้ว ขอบคุณสำหรับคำตอบมากเลยนะครับผม สงสัยว่า เราจะทำงานกันเหนื่อยเกินไปโห เราอยากได้แบบว่าผู้จัดที่แบบใจป๋าด้วยให้
เอาคาร์ดกล้องไม่โฟกัสอีก
คุณภูมิบอกว่า คณะเดินทางควรจะมีคนอย่างผมสักคน
หมอ นี่ขวดไหนที่ตกเนี่ย
ไม่เจอไม่เจอ